แม่ใหญ่เก๋หนาวไม่หนาวไม่รู้อะนอนอาบแดดอะคิดดูอะ ที่บุรีรัมย์นอนอาบแดดนะครับ ตอนนี้อากาศ นอนอาบแดด ดูอะ นี่เขาเรียกอบผิวเนาะ
ฮะ โนใหญ่
อากาศมันก็จะระเงียระเงียหน่อยนะ ระเงียแปลว่าหนาว
ใส่เสื้อบุรีรัมย์
เสื้อ
แล้วก็
ข้างในบุรีรัมย์ข้างนอก
ข้างนอก เมืองทองสองโลโก้
เมืองทอง นี่ก็เรียกว่า
เราอยู่ด้วยกันได้
อยู่ด้วยกันได้นะ นอนสบายเลยโอ้โห แม่ใหญ่เก๋ซิ่งรถแล้วแม่ใหญ่เก๋ ขาถึงพื้นไหมเนี่ย ขายังไม่ถึงพื้นเลยแต่จะไปแว้นแล้วเนี่ย ไปแว้นไหน ไปแว้นไหน ไปแว้นก่อน เบาๆนะจ๊ะ เบาๆจ้ะเบาๆ ผัวกลัวจ้ะผัวกลัว เบาๆนะจ๊ะเบาๆโอ้ยบอกเบาๆ โอ้พ่อใหญ่หำนอนหลับแล้วพ่อใหญ่หำนอกแล้ว โอ้จะรถสองแถวไปไหนกันเนี่ย เด็กแว้น อันนี้รถสองแถวไปไหนนี่
ไปพระประแดง
อ๋อจะไปพระประแดงเหรอครับ
เดี๋ยวจะขอก่อนเรียกกระก่อน
อ๋อเรียกตลาด
เรียกกระก่อนถ้าจะไปพระประแดง
เด็กรถใช่ไหมเด็ก นี่ เอารถมาจากพระประแดงนะเนี่ยเอามาใส่เอามาไว้นั่งกินข้าวเฉยๆนี่แหละ นั่งกินข้าวกินเหล้านี่แหละ
พูดไปเป็นเด็กดีบ้าง
<laughs> สวัสดีจ้ะ
มันลือ
โอ้
ครับผม
โหใส่ชุดหมีเลยนี่ อากาศหนาวไม่หนาวดูเอาเด้อนี่
เดียวแล้วครับ กีนาคากิโนครัวลูกเนื้อได้
เออ นี่นึกว่าอยู่ขั้วโลกเหนือนี่ อยู่บุรีรัมย์นึกว่าอยู่ขั้วโลกเหนือนี่
เน่ ไปเอ็นเดอร์บอกอ่ะเฮ้ย
โอ้นี่
ต้มเป็ดต้มเป็ดยังไม่เสร็จ
อ่ะเฮ้ย
ต้มเป็ด อันนี้ต้มเป็ด
นุ
ต้มเป็ด
มอง
โอ้ควัน
แล้วเงยใจน่ะ
ได้มึงจิตกีตา
ผิงไฟก่อน
โดนเลย
คิดเอาเนี่ยแห่งเธอบ้างไม่เก๋
ไทยก็มีเนาะ อะไร
แห่งเธอบ้างก่อน
ก็ละ ไม่มันดับปะนั่นแต่ทำเป็ด
เออ
นี่คนทำเป็ดอยู่นี่ นี่พ่อครัวอยู่นี่ โอ้กำลังลากไส้เลยนี่ นี่
ไอ้ นอกวัน
อร่อยลากไส้เลยนี่ ไปกันต่อ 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 มาเยี่ยมญาติ เยี่ยมญาติแล้วก็ไปกันต่อ
ไปไหน พาไป
มา เลาะ สักรอบหนึ่ง
ไปไหน ไปทางไหน
ผ่านสระผ่านสระผ่านอะไรไปนู่นแหละ
มีน้ำมันไหมล่ะ
เสียงดังดีมากเลย
เย้ดินเข้าตา
ไปไหนเขาได้ยินเสียงก่อนเลยเนี่ย ขับรถรอบหมู่บ้าน รอบหนึ่ง มาดู บ้านทุ่งวัง รอบบ้านบ้านทุ่งวังนะครับ นี่แหละเขามาจับปลาหว่านแหกันนี่แหละแถวบ่อนี่แหละ
ถ่ายรูปไหม
โอ้นี่มี อะไร มี ศาลากลางน้ำด้วย
นั่นเอง เคยมาทางนี้ไหมป้า
มาโอ้แบบ
ส่วนตัวมัน
มีสวนเกษตร ใจเย็นๆนะจ้าเมียจ้า ก็กลัวจ้ะ โอ้ยไม่ใหญ่เก๋พาซิ่ง
อยากสั่ง
ขับรถต้านลม ต้านลมหนาว นานๆทีจะหนาวนะนี่ โอ้ ตอนแรกคิดว่าจะไม่หนาวนะปีนี้ โอ้ เบิ้ม เบิ้มเต็ม โอ้ย ไอ้ปูไปไหนวะ โอ้ย เสียงดังนี่ รบกวนชาวบงชาวบ้านเขานี่
กี่เดซิเบลวะ
เออ
ดังได้กี่เดซิเบล
เกิน 80 เดซิเบลแล้ว เสียงดังรบกวนชาวบ้านเขานี่ มีแต่คนชื่นชม เบาๆ จ้ะ อ้าว ขับรถกวนประสาทชาวบ้านด้วยเนี่ย แบบนี้ เบาๆ นะจ๊ะ แซงด้วย มีแซงด้วย โอ้โห แซงขึ้นเนิน ถึงบ้านเราแล้ว โอ้ หัวฟูหมดแล้วนี่ โอ้ ลงแล้ว ลงแล้ว โอ้ หารถไปเก็บแล้วตอนนี้ไม่อยากขี่
เดี๋ยวหาไม่ม่วงครับ